สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมนะ ก็สำหรับในตอนนี้ทุกคนอยู่กันในเกม Roblox ในเซิร์ฟของ Anime Defender นั่นเองนะครับผม ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการเปิดหาป๋าโทจิกันนะครับผมเพื่อที่จะทำการรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมนะ ไม่รอช้าเดี๋ยวเราจะไปหาป๋าโทจิกันเลยนะครับผมนะ เมื่อไม่เป็นการรอช้านะครับโอ้ยเสียงเราก็ทำการเปิดไปเลยนะครับผมนะ เปิดไปนะครับ10 โลแรกก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็กดกันไปเรื่อยๆเลยนะครับผมเพื่อความไวในการรับชมนะครับผมจะทำการเร่งความเร็วอีกเหมือนเคยนะครับผมมาดูกันว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับผมจะการันตีเหมือนนัตสึไหมนะครับไปกันเลย
เฮ้ยนี่ไง เย็ด
โอ้
เย
damage F
้
โอเคนะครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันในตอนเมื่อกี้นะครับผมว่าผมนั้นได้รับป๋าโทจิเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่า Muscular Circular ของเรานั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนำป๋าเนี่ยไปทำการ Evo นะครับผมและหลังจากนั้นจะทำการรีวิวให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับผม ไปดูกันดีกว่าทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็สำหรับตัวโทจินะครับ ใช้เงินวางอยู่ที่ 850 นะครับผม Muscular ของเรานะครับ วางไปเลยตรงนี้ครับผมมา โจมตีก็จะเป็นการทำอะไรอะเหมือนแบบชุดเจ๊อะไรอย่างหนึ่งอะคน ทุกคนดู ปั๊บเนี่ยเหมือนทำอะไรอย่างอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับผม อัพขั้นต่อไปใช้เงิน 1,500 นะครับผมทุกคน อัพไปเลย นะครับผมการโจมตียังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะก็ยังเป็นการโจมตีแบบอย่างเงี้ยเหมือนเดิมทุกคนเป็นแบบมีดแบบทำอะไรไม่รู้เหมือนใช้พลังจิตไงไม่รู้อะขั้นต่อไปเปลี่ยนการโจมตีเป็น Chain Jacker Duo นะครับนะครับผมเดียวนะครับ เหมือนจากตอนแรกใช้พลังจิตนะตอนนี้จะเป็นการแบบก็พลังจิตเหมือนเดิมนะแต่เป็นพลังจิตแบบมีดสองเล่มนะนี่ ไงโคตรเฟี้ยว อัพขั้นต่อไปใช้เงิน 3,500 อัพเลยปั๊บ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะทุกคน ไม่เป็นการโจมตีแบบเหมือนเดิมแบบเป็นการใช้จิตแบบมีดคู่ทุกคน พลังจิตนะครับผมหรืออาจจะเป็นการเชื่อมจิตก็เป็นไปได้นะครับทุกคน อัพขั้นต่อไปใช้เงิน 4,500 นะครับผมแล้วจะเปลี่ยนการโจมตีเป็น อะไรเนี่ย Curse Chain นะครับผมก็ผมขออนุญาตรอเงินก่อนละกันนะทุกคนนะ และตอนนี้เงินก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำการอัพเลยนะครับผม 4,500 นะครับ Curse Chain นะครับไปเลยปั๊บนะครับวง circle ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นการโจมตีแบบอะไรอ่ะ เนี่ยเหมือนกิลกาเมสเลยนะทุกคน เนี่ยแบบเป็นการแบบเหมือนปล่อยอะไรลงมาจากวงกลมนะทุกคน ดูเป็นวงกลมสีดำแดงแล้วก็เหมือนแบบยิงอะไรลงมานะครับแบบปิ้ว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 อย่างเงี้ยทุกคน เด้ไม่ธรรมดานะเฟี้ยวอยู่นะเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่การโจมตีก็กว้างนะครับแต่กี่ฮิตหลายฮิตด้วยนะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ตัวนี้เป็นตัวตีกาวนะครับผมตีแต่พื้นอย่างเดียวเนาะไม่ตีไม่ติดสถานะอะไรนะตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทุกคนนะขั้นต่อไปใช้เงิน 5,200 นะครับผมนะยังไม่เปลี่ยนการโจมตีนะเป็นการโจมตีแบบ Curse Chain เหมือนเดิมนะทุกคน ปิ้ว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  ปิ้ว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  ว่าผมวางคาตาช่วยดีกว่า เดี๋ยวน้องเดี๋ยวป่าโทจิเราจะไม่ไหวเอานะทุกคน ครับผมอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับผมใช้เงิน 5,800 นะครับผมเปลี่ยนการโจมตีเป็น Curse Godly Chain นะครับจาก Curse Chain เป็น Curse Godly Chain นะทุกคนเรามาลองดูกันว่ามันจะต่างจาก Curse Chain ยังไงนะครับจัดการเลย ปั๊บวงก็ใหญ่ขึ้นหรือเปล่าแล้วก็ยิงนานขึ้นใช่ไหม ใช่ทุกคนยิงนานแบบนานมากหลายฮิตจัดอย่างเงี้ย โห หนึ่งโอ้โหหลายฮิตจัดทุกคนดูดิ ใช่ทุกคนโอ้โหหลายฮิตมากหลายฮิตแบบหลายฮิตสุดๆโคตรโคตรหลายฮิตทุกคน หลายฮิตมาก นะครับผม โอ้ เอาเรื่องอยู่นะ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน 6,500 นะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ก็จะเป็นการยิงปิ้ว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 เหมือนเดิม นะ แต่ผมว่าถ้ายิงมันเท่อยู่นะเว้ย ทุกคนว่าปะแม่งเท่อยู่นะเว้ยเนี่ยแบบ กิลกาเมสอะคือดูยังไงก็กิลกาเมสอะ แต่เป็นกิลกาเมสที่วงเปลี่ยนเป็นสีดำอะย้อมสีอะประมาณนั้นอะโทจิคนเนี้ย เอาเรื่องอยู่นะเอาขั้นต่อไปเนี่ยเปลี่ยนการโจมตีนะเปลี่ยนเป็น Earth Dagger นะครับผมแต่ตอนนี้เงินอะยังไม่มีอะทุกคนรอก่อนได้ไหมรอก่อนรอผมก่อนนะครับสักแป๊บหนึ่ง โอเคขี้โมมานานแล้วทุกคนตอนนี้เราก็มีตังค์พอแล้วนะครับทุกคนสำหรับ Earth Dagger ของเรานะครับผม 7,500 ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการอัพกันเลยแล้วกันเนาะไป อะไร เป็นการแบบเหมือน อะไรอะ อ๋อเป็นการ กระแทกหินแล้วก็โยนไปปุ้มอ๋อกระแทกหินให้มันกระเด็นไป โจมตีนะทุกคน ตอนแรกก็หลายฮิตอยู่แล้วนะครับเอามาขั้นนี้ตีฮิตเดียวเลย ให้ตายเถอะซาร่า แต่เสียดายที่ขั้นนี้มันตีฮิตเดียวนะทุกคน ก็เลยไม่ได้ดูเวอร์วังอะไร นะครับ เท่ากับขั้นเมื่อกี้ขั้นเมื่อกี้ยังดูดีกว่านะครับ แต่อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในขั้นสุดท้ายหรือเปล่าหรืออันนี้คือขั้นสุดท้ายแล้วผมก็ไม่ชัวร์นะครับ โอเคครับทุกคนอัพขั้นต่อไปใช้เงินเข้า1,500นะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนนะทุกคนอัพเลยปั๊บนะตอนนี้ก็มอนก็หลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนักสืบเราจะไหวไหมเนี่ยเฮ้ย ให้ตายเถอะ หลังจากพี่แกตีฮิตเดียวแล้วเนี่ยตัวเจาะตัวโล่ไม่ผ่านนะพี่แก ขั้นต่อไปเนี่ยจะเปลี่ยนการโจมตีเลยทุกคนเป็น Chain Barrack นะครับ โอเคครับทุกคนอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ Chain Barrack นะครับตอนนี้เรามีเงินพอแล้วอัพเลยนะครับผมโอ้โหเป็นการโจมตีเป็น Full AOE ว่ะทุกคน โคตรเฟี้ยว เป็นการสะบัดมีดไปรอบๆนะครับ นะโคตรเท่โดฟับเป็น Full AOE นะ ตีพื้นนะครับตัวนี้ไม่ตีสถานะอะไรนะผมก็เป็นการฟันทำ damage แบบเพียวๆเลยนะครับผมไม่มีตีสถานะอะไรทั้งนั้นนะทุกคนนะ ก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับป่าโทจิของเรานะครับผมรออัปเกรดขั้นต่อไปกันนะครับใช้เงิน 13,500 นะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็มีเงินพออัปเกรดขั้นที่ 12 ของพี่โทจิของเราแล้วนะครับผมก็ทำการอัพไปเลยนะครับผมทุกคน 13,500 ไปนะครับ max เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอัปเกรดที่ 12 นะครับผมแม่ การโจมตีขั้นสุดท้ายก็จะเป็นการ Full AOE กันเลยนะครับผมนะก็เป็นการฟันก็หลายฮิตเยอะทุกคน 1 2 3 ประมาณ 3 ฮิตนะ หรือ 4 ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมประมาณ 3 ฮิต 4 ฮิตนี่แหละทุกคนสำหรับโทจินะครับวางได้กี่ตัวดูกัน 2 3ตังค์ไม่พอทุกคนโอเคครับป่าวางได้ 3 ตัวนะครับผมสำหรับโทจิฟูจิคุโร่ของเรานะครับผม มาก็เข้ากันมาถึงช่วงความคิดเห็นส่วนตัวแล้วนะครับผมก็จะเป็นช่วงที่ผมนั้นจะสรุปตัวโทจิแบบส่วนตัวล้วนๆนะครับผมไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผม สำหรับผมนะโทจิเนี่ย เป็นตัวละครพื้นนะครับที่ ก็ ค่อนข้างเก่งนะครับผมแต่ผมจะไม่บอกว่ามัน meta นะครับแบบ meta อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าตัวมันก็เก่งนะครับผมถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะเพราะว่าอัพขั้นสุดท้ายเนี่ยเป็นตีเป็น Full AOE นะครับผมเนี่ยจะลบคะแนนมันตรงที่การโจมตีขั้นแรกเนี่ยเป็นการโจมตีแบบเป้าเดี่ยวนะแทบจะเดี่ยวเลยแบบแคบแบบแคบมากนะครับ แล้วก็ตอนขั้นก่อนที่จะอัพเป็น Full AOE เนี่ย คือเดิมทีก่อนหน้านั้นอ่ะมันตีหลายฮิตอยู่แล้วไงคือตอนนั้นอ่ะค่อนข้างอ่ะ ดีเลยอ่ะคือถ้ามันตีแบบหลายๆฮิตอย่างนั้นอ่ะยาวมาจนเป็น Full AOE อ่ะผมว่าตัวนี้ meta พื้นอยู่ แต่ว่าพอเข้าขั้นที่มันปาหินอ่ะมันปาฮิตเดียวไว้ทุกคน ผมเลยรู้สึกว่าถ้าเราเอาไปเล่นแล้วแบบเจอตัวโล่อย่างเงี้ยแล้วเราเล่นโทจิเป็น damage หลักล่ะอันนี้คือพูดถึงคนที่เล่นเป็น damage หลักตัวเดียวนะ ก็คือมันจะเจาะโล่แบบ แทบไม่เข้าเลยนะทุกคนแบบช้ามากนะทุกคน ตรงนั้นอ่ะก็เลยแบบรู้สึกว่าตรงนั้นมันจะเสียแบบ เสียเวลาในการทำ damage ในการแบบเคลียร์มอนนะทุกคนนะแต่พอมาเป็นขั้น Full AOE เนี่ยก็ไม่มีข้อตำหนินะครับก็ตีหลายฮิตนะครับแล้วก็ตีแรงด้วยนะทุกคนนะอันนี้เพิ่งแค่เวล33เองนะตี 9,700 นะทุกคนนะไม่มี talent อะไรทั้งนั้นนะไม่มีแท็อะไรทั้งนั้น นะทุกคนก็สำหรับคนที่ชอบเป็นตัวโทจิหรือว่ายังไม่มีตัวพื้นดีๆเนี่ยก็สามารถเปิดหาได้นะครับผมแนะนำเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปหน้าเป็นไรเจอกันนะครับ